ครับ สิ่งต่างๆเนี่ยที่ผู้ประกอบการคนไทยเนี่ยกำลังหวานอมขมกลืนเข้าไม่ถึงเติมสภาพคล่องไม่ได้นู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะแต่กลับไปดู เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ครับ
มติครม.ไปเรียกว่าไปประเคนสิทธิประโยชน์ให้กับนักลงทุนต่างประเทศเข้ามา
อืม
ไอ้นู่นไอ้นี่คือสมนาคุณกันสุดนิ่มทิ่มประตูอ่ะแต่ทำไมคุณไม่ดูผู้ประกอบการ
ครับ
ชาวไทยที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่คุณหันไปดูแต่ข้างนอกไงเฮ้ยกวักมือเรียกนักลงทุนข้างนอกเข้ามาแล้วประเคนสิทธิประโยชน์เข้าไปวีซ่าระยะยาวไอ้นู่นไอ้นี่ครอบครองถือครองกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินได้นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะแต่คุณไม่เหลียวแลเลย
อืม ครับ ครับ
คนไทยในประเทศไทยผู้ประกอบการที่กำลังย่ำแย่คุณไม่คิดมาตรการอะไรออกมาบ้างเลยเหรอ
อืม
ผมก็รู้สึกเอ้ยน้อยหน้าน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ ก็จริงครับก็จริง
อาจารย์สุรชัยว่ายังไงครับช่วยปิดรายการเถอะอาจารย์สุรชัย
ผม ถ้าจะช่วยปิดรายการเนี่ยขอกลับมาที่เรื่องเมื่อกี้เรื่องเดิมเพราะว่าเรื่องที่พี่บ๊วยพูดถึงเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างเนี้ย
ครับ เออ
มันโอ้โหมันพูดแล้วเหนื่อย พูดไปก็เหนื่อยเปล่า
เจ้า ครับ
นะครับเอาใกล้ตัวก่อนดีกว่า
เออ
คือตอนนี้เราเห็นเลยว่าเรื่องใกล้ตัวยังไม่ค่อยดูเหมือน เขาเรียกดูแลใกล้ชิด
อืม
นะครับผมยังยืนยันนะว่า
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นภาพไว้เหมือนภาพนิมิต
อืม
ที่เขามองว่าจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นในประเทศไทยน้ำท่วมอุทกภัย
โอ้นี่ดูเพจพระเยอะนะเลยนิมิตเห็น
ภาพที่เราสัมผัสกับลูกหนี้มาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็
อืมครับ
รู้สึกได้ว่าการล่มสลายหรือการพังทลายของคลื่นลูกหนี้เนี่ยจะมี
อืม อืม
ตามมาไม่นาน
ครับ
นะครับและสิ่งที่จะเตือนก็คือว่า คือคนเนี่ยคนเราเนี่ย กลัวที่จะติดโควิด
อืม
แต่มันจะถึงจุดหนึ่งที่ลูกหนี้ จะไม่กลัวที่จะติด เครดิต
อืมครับ
โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่
ครับใช่ใช่
ผมสัมผัสดูหลายคนแล้วเขาบอกว่า
อะฮะ
มันไม่มีทางอื่นไม่มีทางก็ต้องปล่อยฟ้องก็ฟ้อง
อืม
ติดบูโรก็ติดไป
อืม ครับ
ถึงเวลาเข้าไปแก้กันเอาปากท้องให้รอด
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดสถานการณ์มันเป็นเช่นนี้เศรษฐกิจเป็นเช่นนี้แล้วก็
อืม
สถานการณ์ลูกหนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่ถอยไม่ได้แล้วมันตกหน้าผาแล้วเนี่ย
อืม
ถึงวันหนึ่งคนไม่กลัวเรื่องติดเครดิตเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่จะพังทลาย
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดหนี้ครัวเรือนกองมหึมาขนาดนี้ รุ่นลูกเนี่ยเขารู้เนี่ยแล้วก็เขามีส่วนร่วมกับครอบครัวเขาเห็นเนี่ยว่าพ่อแม่ลำบากยากเข็ญเนี่ย
ครับ อะฮะ ครับ
ถึงวันหนึ่งเด็กพวกนี้จะไม่ได้คิดแบบ การรักษาเครดิตหรือรักษาหนี้
อืม
รักษาความเป็นลูกหนี้ชั้นดีเหมือนกับพ่อแม่คิด
ครับ อืม
นะครับเช่นกันกับ
อืม
SME ที่จำนวนมากหลายคนพยายามเขาเรียกว่าก้ำกลืนฝืนทนสู้ธุรกิจก็สู้หนัก นะครับหาเงินก็วิ่งหากันแทบตาย
ครับ อืม
ไม่มีทางอื่นและจน แล้วก็ตอนนี้ก็ลำบากตึงมากนะครับหนี้นอกระบบก็สุดแล้ว
ครับ เออ อือฮึ
นะครับวันหนึ่งก็ถึงจุดที่ ก็ไม่กลัวแล้ว
อืม ใช่ใช่
ถึงวันนั้นเนี่ยผมคิดว่านี่แหละครับจะเป็นจุดเป็นจุดเปลี่ยนที่น่ากลัวเพราะว่าการพังทลายมันก็จะเหมือนที่เราต่อเลโก้แล้วมันพังลงมา
ครับ อืม อา
ใช่ไหม
ครับ
นี่ก็เลยฝากสุดท้ายไว้จริงๆนะผมขอย้ำอีกทีในรายการชวนหาเรื่อง
อืม อือฮึ
คือถ้ายังปล่อยไปเรื่อยๆจะซื้อเวลาไปเรื่อยๆหรือว่าดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยโควิดเนี่ยมันไร้จุดจบ
อืมครับใช่
โควิดมันไร้จุดจบคนกลัว
ครับ
แต่นี่เนี่ยมันรู้จุดจบถ้าคนไม่กลัวเนี่ยนะ
เออ อืม
คราวนี้อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
เตือนดังๆนะขออนุญาตเตือนดังๆผ่านรายการพี่บ๊วยนะครับและ
อืม ครับ อะฮะ
อาจารย์อารักษ์ก็คงรู้แหละแต่ว่าบางอย่างก็
อืม
นะครับไม่สามารถเราก็ไม่สามารถพูดมากลึกไปกว่านี้ได้
อือฮึ
อืม
ครับ
นะครับ
ถึงวันนั้นก็ผมสรุปอย่างนี้แล้วกันตายตกไปตามกันนะครับทั้งลูกหนี้เจ้าหนี้
อืม
ผมขมวดไปแบบนี้นะครับเป็นจะไว้เป็นภาษาวิบัติหรือภาษาธรรมอะไรก็แท้สุดแท้แต่ถ้าเจ้าหนี้ยังนึกว่าตัวเองชิวๆเนี่ยถึงวันหนึ่งก็จะตายตกไปตามกันพร้อมๆกับลูกหนี้นั่นแหละนะครับ
ครับ อืม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อารักษ์
ครับวันนี้ เติมพี่บ๊วยนิดเดียวครับ
ครับ สีครับ
ธุรกิจเช่าซื้อวันนี้เนี่ยนะครับอยู่ภายใต้กำกับดูแลของพรบคุ้มครองผู้บริโภคครับ
อ้าวหน่วยงานนี้
แค่นั้นนะครับครับ
เฮ้ยก็ตื่นสักทีสิ
ตามพรบนะฮะ
คุณอนุชานาคาสายเนี่ยวันนี้กลับจากชัยนาทแล้วก็มาดูหน่อยมาดูหน่อย
ครับ ใช่ใช่ ครับแล้วก็
เออ
คณะกรรมการชุดนี้ที่กำกับปัจจุบันนี้ก็คือออกสัญญาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าไม่มีองค์กรไหน
ครับ
ไปกำหนดไปบังคับหรือไปทำอะไรเลยนอกจากกำหนดสัญญามาตรฐานอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย
โอ้โห
ครับเนี่ยมันเลยลอย
เขาจะกำหนดอัตราดอกเบี้ยธรรมเนียมอะไรยังไงก็ได้ไม่มีใครกำกับเลย
ก็อยู่ในสัญญาเขาก็จะมีการกำกับครับเพียงแต่ว่า
เออ ครับ
ถ้าสมมุติว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้หรืออะไรก็แค่ขอความร่วมมือ ว่าให้ทำแบบนี้นะแบบนี้นะไม่มีอำนาจที่จะไปบีบให้เขาทำนะครับเพราะนั้นเขาก็ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาพูดง่ายๆครับในสมัยหนึ่งคุณอภิศักดิ์รัฐมนตรีคลังคนนู้นนะครับเขาก็พยายามจะรวบรวมไอ้ที่อยู่นอกแบงก์ชาติเนี่ยเอามาอยู่ด้วยกันภายใต้กระทรวงการคลังนะรวมสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วยคงได้ยินนะครับแต่ว่ายังทำไม่เสร็จท่านไปก่อนครับซึ่งน่าเสียดายนะถ้าทำได้กระทรวงการคลังก็จะมีอำนาจครอบไอ้พวกไฟแนนซ์ที่ไม่ได้อยู่ที่อยู่นอกเหนือการกำกับของแบงก์ชาติครับครับก็น่าเสียดายครับ
อืม อ่า ครับ อ๋อ อืมอืมอืม ครับ เออเออเออ ครับ อืม ครับใช่ใช่ ใช่ ครับ เออกำกับดูแลเออ ครับ อ๋ออ่ะ
เอาท่านมาอีกทีดีไหมครับคุณอภิศักดิ์นะครับ
ก็ว่าไป ครับ
เอาท่านกลับมาอีกทีดีนะผมก็ว่าตอนเขาอยู่เนี่ยมันก็มีผลงาน
<laughs> ใช่ใช่ใช่คือท่าน
มากมายนะครับก็ใช้ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย cashless society เนี่ยใช่ไหมฮะท่านก็พยายามทำจนมันเกิดขึ้นมาได้อะเพียงแต่คนที่เอามาทำที่หลังมันทำเพี้ยนทำ
ถึงลูกถึงคน อ่าฮะ ครับ อืม
เลอะเทอะไปหมดนะครับครับ
ครับ